นะคะสองท่านสามท่าน ไม่ต้องเอามาค่ะ เอาไปคืนเพื่อนเลยค่ะ
เอาไปคืนเพื่อนครับ
หนึ่งสอง
ก็มี10คนนะครับ10คน
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีกี่ท่านคะ
ต้องมี10คนนะครับตอนนี้
ไม่เป็นไรถ้ามันไม่เจอ
โอเค
เชิญเลยค่ะหมดแค่นี้ใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกท่านนะคะ มามอบรางวัลให้หกท่านนี้เลยค่ะ
มีอีกท่านหนึ่งครับมีอีกท่านหนึ่ง7
เจ็ดท่านนะคะเชิญเลยค่ะ จริงๆแล้วเราหลอกนะคะพี่คนนี้ยังไม่ได้ค่ะ คนที่มีละหวานก็ถือเป็นผู้โชคดีเชิญออกมารับรางวัลเลยค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะ น้องซันนี่น้องโซ่ขออนุญาตเชิญมาถ่ายรูปคู่กับผู้โชคดีด้วยนะคะ
กอดอกเต็มที่เลยครับ
มอบรางวัลได้เลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูป แต่ซันนี่กับโซ่อย่าถือรางวัลนะคะ ยืนถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีด้วยนะคะ ยังไม่ได้ โบกี้ยังไม่ได้รางวัลค่ะ โอเคอยู่กับพี่ก่อนนะโซ่
ก็มีการซ่อมให้ก่อน
อยู่กับพี่ก่อน โอเค เรามีเกมต่อไปที่จะให้เล่นนะคะซันนี่อยากให้ซันนี่เนี่ยที่พาแฟนคลับมาเนี่ยโซ่พาแฟนคลับมาเนี่ยนะคะ เชิญพี่ๆแฟนคลับที่เขาอยากออกมาเล่นเกมกับหนูที่เขามั่นใจว่าเขารู้จักเราจริง ๆ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเนี่ย อยากบ้านละสองคนค่ะเชิญเลยค่ะ
สองคนใครดีเลือกมาเลย
โซ่ซันนี่จะเลือกหรือว่าพี่ๆจะอาสาเชิญเลยนะคะ
ใครครับใครครับ
โซ่เลือกเลยก็ได้นะคะ
ขออาสาสมัครสองคนครับ สองคนเท่านั้นครับสองคน โอ้ ไม่มีใครออกเลย
บ้านโซ่ออกมาหน่อยนะคะ มาเล่นกับเป็นแฟนพันธุ์แท้น้องหน่อยนะคะ
อีกคนครับอีกคน
ไม่ได้ ครบแล้วใช่ไหมโซ่
ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะคะขออนุญาตให้ผู้แข่งขันท่านที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครบแล้วนะ
เพื่อจะได้ไม่ดูกัน ผู้แข่งขันท่านที่สองอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้แข่งขันท่านที่สามอยู่ตรงนี้ค่ะ ท่านที่สี่ตรงนี้นะคะคำถามแรกที่เราจะถามในตอนนี้นะคะ
ก็คือ
คือ
อะไรครับพี่ซันนี่
ไม่รู้ครับ
สองท่านที่เป็นแฟนโซ่ตอบของน้องโซ่สองท่านที่เป็นแฟนซันนี่ตอบซันนี่
โอเคครับ
โซ่กับซันนี่เกิดวันอะไรห้ามใบ้ วันอะไรคืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธยังไม่ใบเห็นเลย
เอาแล้วเอาแล้ว นี่แหละบอกว่ารักผมมากใช่ไหมผมจะดูตอนนี้แหละ
ห้ามใบ้ครับ ใครใบ้ออกมาเล่นเองนะครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะอาทิตย์ถึง
นี่ คือ timing ของจริงนะฮะ วัดกันไปเลยนะฮะ
ทุกคนตอบเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะขอดูคำตอบเลยค่ะซันนี่ดูคำตอบคนที่หนึ่งเลยค่ะ
คนที่หนึ่งครับอันไหนคนที่หนึ่ง
คำตอบของซันนี่เอาดูก่อนเลยกันนะ
คนที่หนึ่งตอบว่าผมเกิดวันศุกร์ครับ จะเป็นคำตอบที่ผิดฮะ นี่รักกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ที่สองค่ะ
เอาคุณเล่นนะฮะ
วันที่สองค่ะ
สองไหมอ๋อคนที่สองด้วยใช่ไหมฮะ คนที่สองก็ยังตอบว่าวันอาทิตย์ครับ
มีคนตอบถูกไหมคะ
ไม่ฮะ
ไม่มีใครได้คะแนนสำหรับซันนี่ตกลงซันนี่เกิดวันอะไรคะ
แล้วทำไมไม่ออกมา เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมไม่ออกมาจริงๆนะ
ผมเกิดวันพฤหัสครับผม
วันที่เท่าไหร่คะ
นะฮะ วันที่14ธันวาครับ
โอเค
นี่ครับ
ครับผม
มาดูของโซ่บ้าง
คนแรกตอบวันเสาร์ครับ
วันเสาร์อย่าเพิ่งเฉลยดูคนที่สอง
คนที่สองก็ตอบวันเสาร์ครับ
ปรบมือให้ทั้งสองท่านเลยค่ะ คนนี้ไม่ทำให้โซ่ขายหน้านะคะแต่ซันนี่
เฮ้ยก็ดูจำนวนสิแหม มันก็เป็นค่าเฉลี่ยอยู่แล้ว
นะคะตอนนี้ ฝั่งโซ่นะคะสองท่านได้ไปคนละหนึ่งคะแนนนะคะต่อมาคำถามต่อไปค่ะ
ครับ
เราอยากทราบชื่อนามสกุลเต็มของคุณแม่ของทั้งสองท่านห้ามใบ้นะคะ ห้ามใบ้ค่ะ
โอ้โห
รักซันนี่รักโซ่ต้องทราบชื่อแม่นะคะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว บนบานศาลกล่าวไว้เรียบร้อยก่อนเขียน
ห้ามบอกครับ ใครบอกถือว่าแก่ครับ
แพ้ฟาว
ไม่แก่ธรรม ครับแก่มากครับ
เดามั่วก็ได้ฮะจะได้มีอะไรไว้ตอบก็ยังดี
นับถอยหลังนะคะ5 4 3
เออ
2หมดเวลา
ห้ามบอกครับ
ค่ะขอคำตอบเฉลยฝั่งโซ่คนแรกค่ะโซ่อ่านเลยค่ะ
มนทิชาตั้งนิยมครับ
อย่าเพิ่งเฉลยค่ะ
คนที่สองเขียนแค่มนทิลา
ขออนุญาตให้คุณแม่ออกมาเฉลยเองดีไหม เชิญค่ะคุณแม่ เอาเดี๋ยวขอใหม่ค่ะ
มนทิชา
นามสกุล
ยม
ตั้งนิยมงั้นน้องหมีน้อยเป็นคนตอบถูกเพียงหนึ่งท่านนะคะได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะฝั่งซันนี่ค่ะ
จะเอายังไงกับพวกเองดีวะเนี่ย อันนี้คือ แม่ผมไม่ได้ชื่อขาวนะ ขาวใช่ ไม่มี คนต่อไป
ไม่ตอบเหรอคะ
นี่คุยกันหรือเปล่าเนี่ย ขาวอีกแล้ว
โอเค
นะฮะ
งั้นฝั่งนี้ก็ไม่ได้คะแนนไป
แม่ผม ครับผมก็ไม่ต้องบอกชื่อแม่ใช่ไหมฮะ
ต้องบอกค่ะ
ต้องบอกด้วยเหรอฮะ
ต้องบอกค่ะ
ไม่ได้ไอ้นี่ล้อใหญ่เลยเนี่ย
แม่โซ่เสียใจนะคะไม่ได้
ครับผมแม่
พี่
เชิญพี่มาตอบเองไหมคะ
ซันนี่ พ่อแม่ไม่ใช่ของเล่นครับ
คุณไม่น่าพูดฆ่าตัวเองเลยเนี่ย นะฮะแม่ผมชื่อชนาภาสถานุสรณ์ครับ
โอเค
คือผมกับแม่เนี่ยนามสกุลคนละอันกันเพราะว่าผมใช้นามสกุลของคุณพ่อครับมันก็เลยจะยากนิดนึงในการที่จะถ่ายนะฮะเป็นธรรมดา
งั้นเราไปคำถามที่3เลยนะ
ครับผม
โอเคนะ ใคร คือคนที่โซ่กับซันนี่อยากไปดินเนอร์ด้วยมากที่สุดระหว่าง พิงกี้กับเจนนี่ค่ะ ว่าระหว่างพิงกี้กับเจนนี่
เจนี่เจนนิเฟอร์คิมหรือเปล่าฮะ
เราไม่ได้บอกว่าเจนนี่อะไรพิงกี้อะไรเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พาดพิงใครนะคะ
โอเค
ให้เวลาแป๊บเดียวนะคะสำหรับข้อนี้ค่ะง่าย
ครับสั้นๆนะฮะเจนี่กับพิงกี้โอเคครับ
ขอบ้านซันนี่เฉลยก่อนเลยค่ะ
เขียนยัง มา คำตอบคือเจนี่ครับ
โอเคคนที่สองค่ะ
คนที่สองคือพิงกี้ครับ นี่มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ขอคำเฉลยค่ะซันนี่
ครับก็ถ้าให้ผมไปดินเนอร์ด้วยกับสองชื่อนี้ผมเลือกชื่อเจนี่ครับ
ก็
นี่ครับ
เราจะเริ่มแล้วค่ะ
คนแรกครับ เจนนี่ครับ
คนที่สอง
คนที่สองเจนนี่ครับ
มีใครตอบเขาตอบถูกใจโซ่ไหม
ไม่ครับ
ไม่เขาโซ่เลือก
พิงกี้ครับ
เรามาทวนคะแนนก่อนดีกว่านะคะซันนี่1ได้เท่าไหร่แล้วคะ1คะแนนซันนี่2 0นะคะปรบมือให้ซันนี่2หน่อยนะคะให้กำลังใจ โซ่1ได้กี่คะแนนคะ
หนึ่งครับ
1โซ่2 2 คะแนนนะคะวันนี้เรามีผู้ชนะแล้วแน่นอนนะคะมาคำถามที่3ค่ะไอ้ที่4แล้ว
สองครับ
ทีนี้เราถามถึงในบ้าน AF9
ครับผม
นะคะตอนที่เด็กน้องๆทุกคน12คน12คนนะคะไม่ใช่24คนแรกๆที่เขาเจอกันเนี่ยอยากทราบว่า อันนี้เขาตอบมาไม่เหมือนกันเพราะโซ่เขาจำมันหลังไม่ได้ก็เลยคำตอบต้องไม่คำถามไม่เหมือนกันซันนี่คุยกับเพื่อนคนไหนเป็นคนสุดท้าย1ใน12คนนะคะหมายความว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยเราไม่ถามว่าเขาคุยกับใครเป็นคนแรกแต่เขาคุยกับใครเป็นคนสุดท้าย สำหรับโซ่เนื่องจากโซ่จำไม่ได้ว่าตัวเองคุยกับใครเป็นคนสุดท้าย เราเลยแก้คำถามว่าเขาคุยกับเพื่อนคนไหนเป็นคนแรก ใน12คนค่ะ ไม่ใช่ในบ้านตั้งแต่ที่รู้จักกันมา
ใน12คนครับ ที่เจอกันตอนแรกเลย
ขอคำตอบเลยนะคะ
ผมไม่ยังงงๆเลยนะตอนนั้นแต่ก็เรามีรับลึกได้อยู่
โซ่สองขอเฉลยเลยค่ะ
ไบรท์ครับ
โซ่สองตอบว่าไบรท์โซ่หนึ่งไบรท์นะคะถูกไหมคะ
ไบรท์ครับ ถูกต้องครับ
ได้คะแนนไปทั้งคู่นะคะมาซันนี่หนึ่งค่ะ
คนแรกตอบว่าน้องไอซ์ครับ
น้องไอซ์นะคะคนที่สองตอบว่า
แน่ไม่ได้มาด้วยกันอีกแล้วนะฮะ น้องเนสครับ
น้องเนสมีคนตอบถูกไหมคะซันนี่
ครับ มีคนตอบถูกครับ
คนนั้นคือ
ไอซ์ครับ ครับผม ไอซ์เป็นคนสุดท้ายที่ผม ได้คุยด้วยนะฮะเฮ้ยถือไว้ก่อนสิอะไรเนี่ย
นะคะมาคำถามที่5ตอนอยู่ในบ้านเรานับทั้งบ้านเล็กแล้วก็บ้านใหญ่คอนเสิร์ตมันมีทั้งหมด15 วีคนะคะเพราะนั้นเราจะถามว่าเพลงไหนคอนเสิร์ตวีคไหนที่ซันนี่ชอบตัวเองมากที่สุด กับของโซ่โซ่ตอบชอบหรือไม่ชอบนะชอบใช่ไหมเอาอันเดียว
ให้พี่จะตอบมา
เอาชอบแล้วกันนะ
ชอบดีกว่าครับถ้าไม่ชอบคงรู้
อันไหนที่โซ่ ชอบตัวเองอันไหนมากที่สุดนะคะให้เวลาตอบเลยค่ะ
คุยกันก่อนไหม
ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ค่ะ
อันไหนนะที่ผมชอบที่สุดนะ
เอาเป็นชื่อเพลงนะคะไม่ใช่เป็นวีคที่เท่าไหร่
เป็นชื่อเพลงนะ
ของพี่ซันนี่เฉลยก่อนนะคะซันนี่2ค่ะเอาซันนี่1ก่อน
อ๋อ แหม นี่วาดรูปออกก็ได้นะง่ายกว่า บัวลอยครับ
บัวลอยนะคะซันนี่ 2 ค่ะ
ตอนแรกตอบว่าบัวลอยครับ ที่ชอบที่สุดใช่ไหม It's my life ครับ
มีคนตอบถูกไหมคะ
อันนี้จากบ้านเล็กนั่นเอง ไม่ตอบถูกเลยครับ
ไม่มีนะคะ
เพราะว่า มันอาจจะงงๆกับภาพที่ดูในเรียลิตี้นะฮะก็คือ week ที่ผมชอบที่สุดหรือเพลงที่ชอบที่สุดก็คือ week ตอนสุดขอบฟ้าครับ
มือให้ซันนี่หน่อยค่ะ
ครับผม
นะคะก็แปลว่าแฟนคลับซันนี่ยังไม่สามารถทำคะแนนได้อีกแล้ว
ครับผม
ชอบตอนไหนพี่
อะไรนะ
ตอนไหน
ต่อยพื้นฮะ
อ๋อ
เล่นนะเล่นเป็น week ที่สอนอะไรผมเยอะมากครับอ่ะ
โซ่เฉลยเลยค่ะ
ครับ
โซ่หนึ่งค่ะโซ่หนึ่งถามก่อนเดี๋ยวพี่เฉลยตัวเอง
หยุดโลกครับ
เดินโลก
ฉันยังอยู่ทั้งคนครับ
มีคนตอบถูกไหมคะไม่มี
ไม่มีครับ
เฉลยค่ะ
ชอบเพลงของขวัญครับ
บอกมือให้น้องโซ่หน่อยค่ะน้องโซ่ชอบเพลงของขวัญนะคะ อันนี้ก็ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลยนะคะต่อมาค่ะกีฬาที่น้องทั้งสองคนชอบมากที่สุด
อันนี้ไม่น่ายาก
และเราให้เวลาไม่นาน
กีฬาผมพูดออกสื่อไม่ได้ครับ
ก็เอาที่มันออกสื่อได้ หรือเราเรียกเอา โซ่หนึ่งเฉลยเลยค่ะ
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอลโซ่สองค่ะ
บอลครับ
ฟุตบอลเหมือนกันตอบถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ้าวมันก็ออกสื่อได้นะฟุตบอล
ได้ครับ
อ๋อ
เรื่องอันที่ออกได้ครับ
เลือกแล้วนะคะได้คะแนนไปทั้งสองท่านนะคะซันนี่เฉลยเลยค่ะ
อ่ะ เอาของผมนะ
ค่ะ
คนที่หนึ่งตอบว่าว่ายน้ำครับ
ค่ะ
คนที่สองก็ว่ายน้ำฮะอันนี้เพิ่งได้คุยกันเมื่อกี้โอเค
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ฝั่งซันนี่ทำคะแนนแต่ฝั่งโซ่ก็ได้ด้วยนี่เนาะ
นะฮะ
ทั้งสี่คนได้ไป
เพราะฉะนั้น คำตอบมันถูกต้องอยู่แล้วครับผมชอบว่ายน้ำมากนะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ทำให้เราได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายโดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงต่อเรื่องของกระดูกนะครับ
ข้อต่อไป เน้นว่าห้ามใบ้นะคะห้ามบอกนะคะ
โอเคครับ
ทะเบียนรถของน้องโซ่กับซันนี่ แฟนพันธุ์แท้ต้องรู้นะคะ
ต้องทั้งหมดเลย
คันพีอุสครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
พีอุส
บอกแค่ว่าป้ายแดงจบ
ของซันนี่เฉลยเลยค่ะ
ของผมนะฮะก็เลขป้ายทะเบียน
ยา ไม่ใช่
อ๋อให้ดูก่อนโอเคครับ คนแรกตอบว่า1508แต่ไม่มีตัวอักษรนะครับ
งั้นติดไปก่อน
จำไม่ได้นะฮะ อย่างน้อยยังได้ตอบใช่ไหมคนที่สองตอบซอนอ1111นะถ้าจะเอาซื้อป้ายทะเบียนจริงๆผมว่าได้รถผม2 คันนะฮะ นะครับก็ป้ายทะเบียนของผมก็นี่เกือบถูกนะครับก็คือสคศาลา1508ครับ
ให้เถอะค่ะเขาตอบเลขถูกใช่ไหม
แล้วแต่พี่เลยครับ
ให้เถอะค่ะให้
เอ้ย ถือว่ายังโอเคถือว่ายัง
โซ่เฉลยหน่อยค่ะ
จับตามองเรา
คนแรกครับ4332ครับ คนที่สองตอบ 3821ครับ
พรีอุสค่ะพรีอุส เมื่อกี้โซ่บอกว่าพรีอุสไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องเลือกคันพรีอุสเท่านั้น
ครับ
นั่นคือ
ไม่มีใครพูดเลยครับ เพราะว่าไม่มีตัว อักษรข้างหน้า
ให้ไงคันเมื่อกี้พี่ยังให้เลยให้
ให้เราครับ ให้
โซ่ไม่ได้ตอบเลยค่ะถูกไหมล่ะ
ผมก็ลืม
มีใครเฉลยได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ 3821
โอเคงั้นก็เป็นโซ่สองได้รางวัลได้คะแนนไปนะคะ ค่ะมาถึงข้อที่8ค่ะ
ครับ
ถ้าน้องทั้งสองคนไม่ได้เป็นศิลปินของ AF ในวันนี้เป้าหมายของน้องจริงๆแล้วน้องอยากเป็นอะไรคะ
อันนี้ผมประกาศไปบ่อยมากนะฮะ
เป็นนักศึกษาครับ ใช่ไหม
ก็เป็นทุกคนอยู่แล้วนะ
หมดเวลาแล้วนะคะซันนี่ค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ครับผม ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับสนเอ้ยไม่ใช่นะ
ตอบครับตอบตอบ
เป็นผู้กำกับเฉยๆผมงงนะฮะผู้กำกับภาพยนตร์
ไม่ทันแล้วครับตอบเลยครับ
โอเคครับนะก็ คำตอบเลยนะ
ถูกไหมคะ
คำตอบถูกต้องครับ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
อีกความฝันหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นนักร้องผมก็อยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับผม
โซ่ค่ะ
ไม่มีใครตอบเลยครับ
ตอบเธออะไรก็ได้ทหารตำรวจลิเกเรือเมล์อะไรก็ได้ตอบก่อน
นักร้อง เปล่าพี่
แต่โซ่ตอบยากนะ
เขาถามว่าถ้าผมไม่ได้เป็นนักร้องนะครับผมอยากเป็นอาชีพอะไร
ตอบ
ผมอยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
นักการเมืองครับ
นักการเมืองนะคะใกล้เคียงไหมคะเนี่ย
นักการเมือง จะบริหารฝ่ายไหนครับเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ครับตำรวจ
โซ่อยากเป็นอะไร
เป็นนักกีฬาครับ
นักกีฬาอะไร บอกได้ปะ
ฟุตบอลครับ
อ๋อ
ตกลงเป็นกีฬาที่บอกได้ใช่ไหม
ชอบเตะบอลไงพี่
อืม
ต่อมาค่ะข้อ 9เพลงแรกที่น้องทั้งสองคนใช้ออดิชั่นตอน
ครับ
AF9
แรกเลยครับ
เพลงแรกนะคะที่ใช้ออดิชั่น
แรกสุดเลย ครั้งแรกที่เดินก้าวเข้าไปในห้องออดิชั่นเลยครับ ไม่ รอบแรกกว่านั้นอีกรอบบัตรใน acting กว่านั้นอีก
ภาคเหนือหรือเปล่าคะเนี่ย
ภาคเหนือครับของผมภาคเหนือ
ข้าม
ไม่ปรึกษากันนะคะ
นั่นข้ามหมอ
Come on.
บายบายนะคะ
มั่วไปเลยฮะ
โซ่เฉลยเลยค่ะโซ่สองค่ะ
รอบนั้นมันจะเป็นรอบ
คนแรกของขวัญครับ
คนที่สอง
ลูกอมครับ
สงสัยจะไม่
ไม่ใช่ครับไม่ถูกครับ
ใช่นะคะเพลงที่ถูกต้องคือเพลง
หัวใจไม่ใช่กระดาษครับผม
ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะซันนี่ค่ะ
ถูกแล้วครับนะขอดูหน่อย นวง
นวง
Linkin Park
พิงกี้พาเพลง
ไม่รู้เพลงอะไรไม่ได้เขียนไว้ ไม่ถูกทั้งคู่เลยครับ
เพลงที่
เพลงใช่เพลงที่ผมเอาไปออดิชั่นครั้งแรกเลยผมใช้เพลง Hero ของเอริเก้ครับ
ไม่มีใครถูกเลยนะคะข้อนี้นะ
I can be your hero baby นะฮะอันนั้นเลย
คะ ค่ะข้อสุดท้ายนะคะขอทวนคะแนนหน่อยค่ะซันนี่หนึ่งได้กี่คะแนนแล้วคะ จดไว้ด้วยใช่ไหม5ซันนี่ 2ค่ะโอ้โหไม่มีทางแล้ว
อ่า ตองฮะ
สองสาม
ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ3งั้นข้อนี้ตัดสินแค่2คนนี้แล้วนะคะ ถ้าเลือกพาแม่ไปเที่ยวได้ที่ไหนก็ได้สักแห่งหนึ่งเนี่ยทั้งสองคนอยากพาแม่ไปไหนคะ
อ๋ออันนี้ของผมแล้วครับผมตอบ
ของโซ่ยากมากค่ะ
นะฮะโซดำดินหรือเปล่าฮะ ทำไมมันยากอ่ะ
ยากอยู่ที่ผมมี จินตนาการสูงอะ ความเป็นศิลปินมันสูงพี่
อ๋อพาคุณแม่หลับ เราจินตนาการไปเลย
ใช่พาคุณแม่ไปเซ็นทรัล
พี่ขอใบ้นะคะของซันนี่เนี่ยเป็นประเทศ
อ่า
ของโซ่เนี่ย เป็นสถานที่ โดยไม่ต้องระบุว่าสถานที่นั้นคืออะไรก็ได้ค่ะถ้าตอบถูกว่ามันคืออะไรก็พอไม่ต้องตอบ ให้มันชัดขนาดนี้ก็ได้ ของโซ่เป็นเมืองไทยค่ะ5 4 3พร้อมแล้วนะคะ2หมดเวลาค่ะซันนี่เฉลยเบอร์คนที่หนึ่งค่ะ
มา
ข้อนี้จะ
ต่างประเทศแค่นี้เหรอ ก็ไม่ระบุเลยล่ะ
มันไม่มีทางถูกเลยนะ
ทั่วโลกแต่ตังค์ไม่มีอ่ะ นะฮะอันนี้เนปาลโอเคฮะผิดทั้งคู่ครับ
แล้วจริงๆแล้ว
ประเทศที่ผมอยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวที่สุดถ้าเป็นณตอนนี้ก็เป็นประเทศญี่ปุ่นครับ
แล้วคุณแม่อยากไปไหมคะ
เพราะ ดูจากหุ่นสิฮะ
อยากไป
ผมอยากไปแน่นอนนะเพราะว่าชอบกินปลาดิบมากครับ
โซ่คะลองดูคะแนนดูคำตอบเลยค่ะ
นี่กระบี่ครับ นี่ วัดทำบุญครับ
วัดทำบุญ
แล้วนี่
จริงๆโซ่ตอบว่าวัดวังน้ำเขียว เราให้วัดไปทำบุญแล้วกันนะคะ
โอเคครับ
งั้นตอนนี้ผลคะแนนสรุปเป็นยังไงคะน้องเอฟ
Yeah.
มีผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศ2คน นะคะก็คือ
คือ
ซันนี่1กับโซ่2นะคะปรบมือให้หน่อยค่ะ
เย้
ขอลายเซ็นให้กับผู้ชนะทั้งสองคนนะคะในตุ๊กตาหมีให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะขอปากกาได้ไหมคะ
ครับ เซ็นด้วยนะมา
นะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปคู่แล้วรางวัลด้วยนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ ส่วนผู้ไม่ชนะ2ท่านนะคะ
น่ารักดีเนาะ
เสร็จหรือยังคะ เอาค่ะของฝั่งซันนี่เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวถ่ายพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะขอเชิญเลยค่ะทั้งสองท่านค่ะคนไม่ชนะด้วยค่ะ สำหรับผู้ชนะจะได้ตุ๊กตาหมีไปนะคะส่วนคนไม่ชนะก็จะได้แก้วน้ำไปค่ะแก้วน้ำให้ด้วยค่ะแก้วน้ำมอบด้วย ให้พี่เขาถือด้วย โซ่ครับ เศร้าอยู่ไหมคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นเกมที่ทดสอบความรักต่อผมกับน้องโซ่ได้ดีทีเดียว
ใช่ครับผม
หรือเป็นเกมที่สร้างความร้าวฉานในเชิงลึกได้ทีเดียวนะฮะ
อ่ะฮะ ก็ต่อ
ก็เดี๋ยวจะเป็นโชว์เกี่ยวกับเพลงแล้วยัง
โชว์ดีๆจากพี่ซันนี่ครับ
ยังแหมใจร้าย
เขาคือเทพ
ทีนี้เรามีเกมต่อไปนะคะก่อนจะถึงโชว์นะคะอีกสักเกมหนึ่งก่อนโชว์นั่นก็คือเกมที่ เป็นเกมใบ้คำนะคะเหมือนที่น้องๆเล่นในบ้านที่คุณครูรักเอามาให้เล่นนะคะก็เราจะขออาสาสมัครอีกแล้วค่ะบ้านละ2คนค่ะเชิญเลยค่ะบ้านซันนี่2คนบ้านโซ่2คนค่ะ